แต่ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันคนสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด ก็หัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกก็อย่าขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่หยัง ทั้งนั้น สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับครูแบงค์เช่นเคยนะครับ กับรายวิชาดนตรีนะครับ คลิปนี้นะครับ เราก็จะ มาพูดคุยกันในเรื่อง อะไรครับ เมื่อกี้ครูร้องเพลงให้ฟัง เรื่องอะไรครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีเสียงตอบนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่อง การขับร้องเพลงไทยสากลนะครับ เหมือนครูร้องให้ฟังเมื่อกี้นะครับ เพลงไทยสากลนะครับ เป็นเพลงที่มีลักษณะ เดียวกันกับ เพลงสากลทั่วไปนะครับ เพียงแต่ มีเนื้อร้องที่เป็นภาษาไทยนะครับ และก็ใช้เครื่องดนตรีนะครับ ที่เป็นเครื่องดนตรีสากลนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกีตาร์นะครับ ที่ครูร้องให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ใช้เครื่องดนตรีสากลในการบรรเลงนะครับ นั่นก็คือเพลงเรียกว่าเพลงไทยสากลนั่นเองนะครับ หลักการของการขับร้องเพลงไทยสากลนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับ โดยทั่วไปนะครับ ผู้ขับร้อง จะต้องยืนร้อง นะครับ ผู้ขับร้องจะต้องยืนร้องเพลงนะครับ เพราะจะต้องแสดงสีหน้าท่าทาง ให้สอดคล้องกับจังหวะ ทำนองแล้วก็ความหมายของเพลงนั้นๆนะครับ สองนะครับ ผู้ขับร้องนะครับจะต้องศึกษาเนื้อเพลงว่าเพลงนั้นมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ เน้นเสียงช่วงไหนนะครับ หรือใช้สำเนียงการร้องอย่างไรนะครับ นี่ก็คือหลักการ ร้องเราต้องศึกษาเกี่ยวกับเนื้อหาของบทเพลงครับ ต่อไปข้อ3นะครับก็คือ ศึกษาทำนอง เราต้องศึกษาทำนองให้เข้าใจว่า เพลงที่เราร้องเป็นประเภทใดให้อารมณ์อย่างไร ซึ่งผู้ขับร้อง ควรจะต้องมีอารมณ์ ร่วม นะครับร้องเพลง มีอารมณ์ให้สอดคล้องกับทำนองของเพลงนะครับ ต่อไปข้อ4นะครับ ร้องให้ถูกตามเนื้อร้องนะครับ ร้องให้ถูกตามเนื้อร้องแล้วก็จังหวะทำนองนะครับ ต่อไปข้อ5นะครับร้องให้เต็มเสียงออกมาเป็นพยัญชนะอักขระให้ถูกต้องชัดเจนนะครับ เราจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้นะครับเพลง อินดี้ต่างๆนะครับจะใช้ เนื้อร้องที่ ไม่ค่อยตรงอักขระสักเท่าไหร่นะครับ ต่อไปข้อ6นะครับก็คือการหายใจให้สอดคล้องกับจังหวะและก็วรรคตอนของเนื้อเพลงนะครับถ้าเราหายใจไม่สอดคล้องกันเราจะทำให้เนื้อเพลงนั้น สะดุดนะครับ ต่อไปข้อ7นะครับการรักษามารยาทในการขับร้องเพลง อย่างเช่นแต่งกายสุภาพ การแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสและก็สถานที่นะครับพูดจา สุภาพ มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับไม่หงุดหงิดในการแสดงบนเวทีนะครับ และก็ใช้สายตากวาดไปยังผู้ฟังให้ทั่วถึงทุกคนนะครับนี่ก็คือหลักการขับร้องนะครับ แล้วก็กิจกรรมท้ายคลิปนะครับเหมือนเดิมนะครับเราอยู่ที่การขับร้องนะครับคลิปที่แล้วเราร้องเพลง ครูให้ร้องเพลงเกี่ยวกับเพลง ลูกทุ่งเพลงลูกกรุงนะครับ เพราะว่าเราอาจจะร้องเพลงไทยไม่ค่อย ได้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราเป็น เด็กรุ่นใหม่นะครับครูก็เข้าใจนะครับแต่เราก็ควรศึกษาไว้นะครับ เพลงไทยสากลนี้นะครับครูก็จะให้นักเรียนนะครับได้เลือกบทเพลงที่นักเรียนชื่นชอบดีกว่านะครับ เอาเป็นว่านักเรียนชื่นชอบเพลงไหน ให้นักเรียนเลือกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลง สตริงก็แล้วแต่ฮิปฮอปก็ได้แรปก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นลูกทุ่งอินดี้ก็ได้นะครับเพลงสตริงอย่างเงี้ยนะครับ ให้เรียนฝึกร้องแล้วก็อัดคลิปส่งครูนะครับ แล้วครูก็จะตรวจเช็คให้คะแนนนะครับ ที่สำคัญนะครับ นักเรียนจะต้องแสดงสีหน้าท่าทางนะครับ ให้สอดคล้องกับจังหวะแล้วก็ทำนองเพลง แสดงอารมณ์ให้เข้ากับทำนองเพลงนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ความฮักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิฮักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจั่งใด ก็หัวใจมันฮัก ศีลข้อ 3 เคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก ก็อยากขอแค่ฉันได้ฮัก บ่แคร์อิหยังทั้งนั้น